ปืนยางปืนยิงยางนะครับทุกคนนี่
สองกล่อง5 บาท
ไหนคือมันคืออะไรเนี่ย2 กล่อง5 บาท ไหนให้ดูที่อ๋อ
ลูกอม
ไอ้ลูกอมตุมๆในปากปะ
เกิดทัน
อันนี้เขาเรียกน้ำอะไรเหรอพี่น้ำกาแฟใช่ไหมฮะ
เอสเปรสโซ่ครับ
อืม อ๋อนี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้อยู่กับเรานะครับ ตามเคยนะครับ MY ST นะครับผมก็วันนี้เนาะ วันว่างๆครับว่าจะพากันออกไปข้างนอกนะครับ ก็ไปหาเดินตลาดเนาะ
ตลาดเก่า
ใช่ไหม ก็เดี๋ยวตลาดที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวตามพวกเราไปเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับไป
มันคือตรงนี้นี่เอง
ไปลง ไม่ต้องมาทำท่าแหมอยากถ่ายตอนนี้ ครับ แล้วทุกคนตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ เดินเข้ามาครับ มันเหมือนเป็นบ้านคน
ได้ ทางเข้ามันอยู่ทางนี้ข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ
อะไร
ไม่ต้องเอาเหรอ นั่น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  ร้านบองเพชร เห็นไหมเห็นไหม นั่นนั่นนั่น
ไหนไหนไหนไปไหนไหนชี้ให้ผู้ชมดูดิในอะไรนั่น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 คืออะไร
อะไรไม่เห็นเลย
หมดเลย เอาไป มันก็จะมีค่าบริการจอดรถนะครับ ประมาณ10 บาท นะ
นั่นไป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  นะกลิ่นเก่าๆมาแล้ว นี่
ถ่ายรูป
คนเทพเดินลงทางนี้ได้เลย ไม่ต้อง
Come on.
ดึงมันได้
ห้องตัด
เฮ้ยเหลืองตัวตรงนี้
หิวข้าวแล้วไปหาอะไรกินก่อนไหม พาไปหากินข้าวหน่อยไหม มีอะไรกินมั้ง
อยู่ร้านสุดท้าย
อืม ไม่สั่งก่อนเหรอ ชื่อร้านนี้ชื่อร้านอะไรเหรอครับ
สี่แยกหัวตะเข้ค่ะ
สี่แยกหัวตะเข้ใช่ไหม
อันนี้อะไร
อร่อยไหม
อร่อย เปรี้ยวหวาน ปรุงมาพอดีแล้ว แต่ถ้าใครชอบรสจัดก็ เติมพริกเอา
อ๋อ ครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนะครับหัวตะเข้นะครับเป็นตลาดเก่า พาไปนั่งกินกาแฟสักหน่อยหาร้านกาแฟกิน
เอาไหม
กินร้านไหน
แล้วมาเจอกันรอบนึง
ไปเดี๋ยวพาไปดูสักหน่อย ในตลาดส่วนมากก็จะเป็น
ขนมสมัยเด็ก
ขนมเนาะ สมัยเด็กๆนะ
ๆนี่
ไปเดิน นี่ของ rare item เลยเนี่ย นะใครที่หาพวกขนม rare หาขนมพวกขนมที่
นี่
rare item นะต้องมาเดินตลาดนี้นะครับ ดูสิ
นี่นี่นี่ นี่ซื้อจังเลย อันนี้ บุหรี่แมว
อ๋อ
ตอนเด็กๆชอบเล่นมากเลยนะ จิ้งจก
มีลูกโป่งอันนี้คืออะไรอ่ะ
ซื้ออะไรไหม
กระต่ายอะไรคืออะไรมันคืออะไรหรอ
ซื้อไปไหม
ซื้อไปทำไม่รู้อ่ะ
เอาไหม
ไป
ซื้อไปแกะดู
เดินไปหาเดินดูร้านกาแฟหน่อย เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วหนึ่งร้าน
แล้วก็มีร้านนี้แล้วก็ร้านเมื่อกี้
ไปเดินดู เออมีไอติมด้วย ไอติม
ใครสั่งไปรษณีย์
หึ อะไรนะ
นี่แล้วก็มีร้านนี้ มีปังปิ้งด้วยนะ หมดแล้วนะ
แล้วก็ร้านนี้ ไปดูร้านแรกหน่อยไหมครับไปดูร้านแรก
กลับไปร้านเมื่อกี้
นะ ซื้ออะไรเอา กลับเอา
กระเทียมเม็ด
อ๋อ อ๋อที่เอาไว้ปลาแปะแปะแปะอะไรนั่นนะ กระเทียมเม็ดเอาไหม กล่องละ5 บาทเอามาสักกล่องดิ เอาไปปากันเองอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ
ดีอูโน่
อันนี้อะไรการ์ด
เออการ์ดเลยเอ้ยนี่ลูกโป่ง
การ์ด อ๋อ ดูเนี่ยใครทันเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย ปืนยางปืนยิงยางนะครับทุกคนนี่
สองกล่อง5 บาท
ไหนคือมันคืออะไรเนี่ย2 กล่อง5 บาท ไหนให้ดูที่อ๋อ
ลูกอม
ไอ้ลูกอมตุมๆในปากปะ
เกิดทัน เอาไหมเอาไปนะ
ใครชอบรถนะฮะแต่งเอารถซื้อรถไปแต่งบ้านแต่งห้องแต่งอะไร สวย อะไรอ่ะ
บุหรี่แมวไงไม่เคยเล่นเหรอตอนเด็กๆอ่ะที่มันกินเคี้ยวๆหมากฝรั่งนะ
อ๋อหมากฝรั่ง
มะนาว
หมากฝรั่ง
ให้กินมะนาวอันนี้ป่ะ
ไหนมันคืออะไร อ่า
ผลไม้
ไหนมาดูหน่อย
มะนาว
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินนะเอาไป มีนมเม็ดด้วยนะ
เออ
มันฝรั่ง
ไปจ่ายตังค์
ไม่อันนั้นไม่ได้
เอาหมูเอาหวยคืนนะครับ
เปลือกส้มกินไหม
ไหนเปลือกส้ม
โดด
มาสักอันไหนเราลองชิมดูหน่อย ไหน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 เอามาให้ดูหน่อยดิหมดนั้นเท่าไหร่อ่ะ
30 บาท
ไหนเยอะไหมยกขึ้นดูหน่อยดิ กล่องละ5 บาท
5 บาทแล้วก็มีสองกล่อง5 บาท
ไป
นี่ ขนมมัน
ไป
หาข้าวกิน
ครับ
สวัสดีครับ
แก้วนั่งดื่มที่ร้านไม่มีแก้วเทคเอาท์นะครับ
อ่า
พลาสติกประเภทเครื่องเดียวทิ้งฝากวางไว้โต๊ะด้านหน้าได้ครับที่ร้านเราจะใช้เป็นพื้นที่รณรงค์
อ๋อ
ไม่สร้างขยะพลาสติกออกไปและขอความร่วมมือไม่นำเข้ามา
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมฝากว่า
เอาวางไว้ข้างหน้านี้
ใช่ครับฝากวางไว้ได้ครับเมนูจะอยู่ด้านนี้นะครับ แต่ต้องแจ้งลูกค้าก่อนมีเฉพาะแก้วนั่งดื่มที่ร้านไม่มีแก้วเทคเอาท์นะครับเพราะว่าเรารณรงค์ไม่สร้างขยะพลาสติกประเภทเครื่องเดียวทิ้งจากดื่ม
อ๋อ
ก็คือน่าดีที่
อ๋อ
ใช่ครับคือว่าถ้าลูกค้าจะถือเดินกินหรือเอากลับบ้านต้องพกแก้วที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริง
โอเค
อ่า
อ๋อโอเค
ๆเป็นแก้วพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งเราก็จะไม่ใช้เพราะเราจะไม่สร้างขยะ เลือกที่นั่งเลยนะครับมีริมคลองและในบ้านแต่เมื่อลูกค้าเลือกที่นั่งได้แล้วขอความร่วมมือ นั่งเฉพาะพื้นที่ตัวเองงดการเดินสัมผัสจุดอื่นอย่างที่เราทราบกันโควิดลดการสัมผัสลดความเสี่ยงได้มากที่สุด
ตรงไหนอยากถ่ายตรงไหน
เอามุมนี้แหละ
อืม อุ้ยทำไม่ได้
อันนี้มัน
อันนี้คือ
เป็นเผือก
อันนี้มังคุด
ก็ชื่นใจอยู่
เปรี้ยว
มันชื่นใจอยู่เลยเนี่ย
อะไรนะ ปกติไม่เคยกินไอติมรสมังคุดนะ
แต่บางทีมันคงจะเป็นแบบว่า
อีกสักครู่จะกดช็อตกาแฟนะครับ ถ้าอยากดูสวมแมสและนั่งหน้าบาร์ได้นะครับ
ได้ครับ
อืม ไปถ่ายก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะ ขออนุญาตถ่ายวิธีทำหน่อยนะพี่นะ นี่ครับนี่การเป็นการวิธีนะครับ อันนี้เขาเรียกน้ำอะไรเหรอพี่น้ำกาแฟใช่ไหมฮะ
เอสเปรสโซ่ครับ
อืม อ๋อนี่ครับ ปกติมันจะเป็นเครื่องใช่ไหมพี่ถ้าเป็นรุ่นของรุ่นใหม่สมัยใหม่อ่ะ
ตอนนี้เราชงกาแฟแบบไม่ได้ใช้เครื่องไฟฟ้าครับผม
อ๋อนี่ครับเป็นแบบ
ไปทางเดียวกันครับนั่นเอสเปรสโซ่ของเราเหมือนกัน
เออ
เราเป็น slow coffee ไม่มีเครื่องชงที่เป็นไฟฟ้า
อ๋อสุดยอดมากเลยพี่ แนวทางครับสไตล์วินเทจหน่อยนะพี่นะ อืม
ต่อไปที่โต๊ะแล้วครับ
ไป เดี๋ยวพาไปเดินดูกันครับได้แล้วครับ เนี่ยฮะ นี่เลยครับ นี่ครับ นี่เลยครับได้แล้ว ทำอีกอะไรนะ
อเม
อาฟุตผิดลิ้นพัน ลิ้นพันเลย
อเมริกาโน่เย็น
นี่อเมริกาโน่นะครับ เป็นแบบเย็นนะครับก็ ของทางร้านเขา จะไม่ใส่เป็นพวก แนว เป็นแก้วพลาสติกเนาะ
อ่า
เขารณรงค์อยู่นะครับรณรงค์เกี่ยวกับพวก ไม่มีพลาสติกนะครับ ไปชิมรสชาติดูหน่อย
อืม
ผมบอกเลยร้านนี้อร่อย
กิน
อ่ะลองชิมดู อร่อยนะ จริง
หลอดก็ไม่ใช่หลอดพลาสติกนะทุกคน มันเป็นสแตนเลส
เพราะว่าปกติแล้วผมจะกินกาแฟเป็น ผมกินกาแฟดำ
อืม
ก็จะไปสั่งพวกอเมริกาโน่พวกนี้นะครับก็ส่วนมากมันก็จะมีออกเปรี้ยวนะ
อ่า
เปรี้ยวๆเป็น เหมือนสไตล์ว่าขมๆแบบที่ว่าไม่ค่อยมีรสชาติแต่นี่อันนี้ ถูกใจผมนะอร่อย
หลอดเขาก็ไม่ใช่หลอดพลาสติกเนาะ
เนี่ยไม่หลอดเลยนะ ไลฟ์สไตล์ไง
เฮ้ย เก๋อะ
โกโก้ปั่นครับ
อืม อืม
นี่
มันยาวมาก
นี่ไง นี่ไงแค่นี้เห็นไหม นี่ไง
<laughs> ใหญ่กว่าเยอะ
ชุดแก้ว นี่ไง
<laughs> ลองชิม อืม อืม ถ้าใครไม่ชอบหวานแต่อร่อยนะร้านนี้เลย
หวานไหม
อืม
กินได้ไหม
อืม ลอง แหม่
อืม
มันไม่หวาน
กินกาแฟแล้วกิน ไอศกรีม อย่างเข้าเลย
แบบไทยวิว
ไปเดินไป ก็เดี๋ยว
อ่ะ
โอเค
มีของความ
ไม่มีอะถุงความเย็น
แล้วก็ มีอะไรอีก
มีแต่ถุงความไม่เย็น
แล้วพอดีเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ร้านกระบองเพชร นะครับ ไป
น้องสวัสดี
น้องสวัสดีน้องน่ารักมากเลยน้องมารยาทดีมากนะเดินผ่านน้องสวัสดีด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม นะไป พาชมเดินไปหน่อยจะไปไหน
ไปดูกระบองเพชร
ไป ก็จะอยู่บริเวณทางเข้าเนาะ ก่อนที่เราตอนที่เราเดินเข้ามาเราจะเจอร้านกระบองเพชรอยู่ขวามือนะครับแต่ถ้าเกิดเดินออกก็จะอยู่ซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะเป็น คาเฟ่นะครับเหมือนกันนะครับก็
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอ๋อขอโทษทีครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็ อยู่ริมคลอง มีคาเฟ่ครับ มีปังปิ้ง นี่ครับ พาจะเข้าไปดูร้านขายกระบองเพชร
ใหญ่แล้ว ซื้อกระถางไหม เอาป่ะ อืม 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 ข้างล่าง เอาไหม
เอาสักอันหนึ่งไหม แต่อันนี้จะไม่มีที่รอง
ไม่เดี๋ยวรอสักครู่ครับพอดีเดี๋ยวคนขายมา
อ๋อ
อ๋อ
เจ้าของร้านมา
ไป วันนี้อดได้กระบองเพชร เจ้าของร้านไม่อยู่ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินออกไปด้านนอกนะครับ ก็นะครับ
ไก่ย่าง
อะไรอ่ะ ไก่ย่าง ร้านส้มตำไก่ย่าง
เดี๋ยวไปดูโรงแรมนะคะ
ไป ขึ้นดีกว่า เดินเดิน
บันไดนี้ไม่เมื่อยนะ
ฮะ
บันไดนี้ไม่เมื่อย
ใช่เออ <laughs> ถามว่าบันไดไม่เมื่อยให้ดูให้ทุกคน ก็ ถ้าเกิดใครที่ติดตามเราอยู่นะครับ ก็ที่พาเคยไปดูคลิปชลบุรีใช่ไหม ที่พาไปขึ้นเขาไอ้สกายวอล์กนะครับ อันเหนื่อยมากนะ ครับทุกคนก็ วันนี้นะครับ ก็เราสองคนพาทุกคนมาเที่ยวนะครับ ตลาดหัวตะเข้นะครับ เป็นตลาดน้ำนะครับ ก็แวะเข้ามาหาทานข้าว นะฮะก็วันนี้นะครับ ก็ เกิดชอบนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน
ใส่กระเทียม
บ๊ายบายครับ กัดหน้านะครับ เจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะ แต่พูดจริงๆ ยังไม่น่าพูดก็ได้นะถูกไหม เออ ถ้าชอบก็
ลาตักภาพ
นะ ผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ได้บอกให้กดให้นะครับ แต่ผมบังคับนะทุกคน เอาเดี๋ยวเจอตัวอะไรเนี่ย
หมู
เดี๋ยว มันตัวอะไรเลย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย ดูดิดูดิหมาอ้วนนะทุกคน ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ